สวัสดีกันด้วยนะครับ ผมมาพบกับผมแม็กคิงเอ้ย อะไรเนี่ย เนี่ยเพื่อเปิดตัวก็ผิดแล้วนะฮะ ช่างมันนะ แม็กคุงเกมเมอร์นะครับผม เอ้ย นั่นเห็นแม่บอกแล้วพูดผิด เป็นไรไม่รู้ว่าวันนี้ เกณฑ์หนักแหละ แม็กคุงซีเฮดนะฮะ ไม่ต้องพูดก็ได้มั้ง นี่คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ อันตรายนะเนี่ย น้ำท่วมเปล่า ใช่แน่ๆใช่แน่ๆปีนก่อนเลยปีนก่อนเลย เนี่ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างนี้น้ำท่วมแน่ๆ ตรงนู้นยังไงก็ไม่รอดอะ ตรงนี้ก็ไม่น่ารอดนะเนี่ย นี่ลงดีกว่าเดี๋ยวเสาพัง เสาพังยังไงเรา ตกไปแบบจมตรงนี้แน่นอน เฮ้ยติด เฮ้ยมันตกอ่ะ มันจะตายเพราะว่าตกนี่แหละ โอ้ตรงนู้นรอด คือมันขึ้นไปเหยียบกับบนนู้นอ่ะก็เลยรอดแต่ปกติทุกครั้งที่เล่นอ่ะมันจะหล่นลงน้ำตลอดเลย แล้วมันก็พอตกพื้นมาปุ๊บก็แตก ทำไมมันรอดได้เนี่ย อะไรกันนี้เนี่ย นี่มีซานต้าด้วย อ๋อซานต้าหาย เฮฟยูหิมะ นี่ไงมี snowman เนี่ย snowman อยู่พอดีเลยเนี่ย อยู่ไหนดีอยู่ไหนดีอยู่ไหนดี ห้องน้ำ ไหมเอาอยู่ในห้องน้ำไหม ใต้บันไดดีกว่า ให้อยู่ด้วย มากันหมด เฮ้ย อ๋อ ไม่มองทะลุได้เฉย ก็คงไม่มีอะไรหรอกแค่หลบอยู่อย่างนี้แหละเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่แล้วกัน เรียบร้อยฮะก็รอดมาจนได้ หลบนานอยู่นะ เฮ้ยนี่ไง ผมเองรอดมา31ครั้ง ว้าว ในที่สุดเราก็ขึ้นอันดับสักที เอ้าทำไมตายกันนะตกจากที่สูงเหรอ อุ้ยภูเขาไฟ เอาไงดีภูเขาไฟ เดี๋ยวจะไปดีไหม อยู่นี่ดีกว่าไหม นี่อันตรายไปนู่นอันตราย อยู่ไกลๆก็ไม่น่ารอดนะยังไงก็มาถึง เฮ้ยนายไปด้วย ไปด้วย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  เฮ้ย อยู่ด้วยอยู่ด้วย เฮ้ยเกือบแล้ว เนี่ยเลือดเยอะกว่าคนอื่นเลยเรา เฮ้ยนายเอาจริงดินั่นไงเรียบร้อย อ้าวจากไม่ตายกลายเป็นตายเลยฮะโดนน้ำ เอาตายแล้วอีกหนึ่งนะเหลือสองหน่อแล้วตอนนี้ ฮะใครจะอยู่ใครจะไปฮะ เออ เรียบร้อยรอดมาจนได้ รอดได้ไงเนี่ย โคตรเซียน โอ้ ชิงช้าหมุน เฮ้ยชิงช้าดิเออชิงช้าหมุนอะไร อันนั้นมันม้าหมุนหรือเปล่า เอ้ยไม่ขึ้นดีกว่าไม่ขึ้นดีกว่าเสี่ยงเสี่ยง ขึ้นไปมันเสี่ยงกันอยู่ข้างล่างดีกว่า แต่งตัวน่ารักจริงๆเลยแต่ละคน บางคนก็แต่งตัวน่ารักนะบางคนก็แต่งมาเท่เลยนะ อันนี้ก็เป็นตัวฟรีเนาะเนี่ยที่แต่งอยู่เนี่ยฟรีหมดเลย คืออะไรอ่ะ หนีลงมาอย่างนี้ไฟไหม้หรือเปล่า นั่นไงไฟไหม้ อะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะไข่เหรอ อ๋อนี่ไงเป็นไข่ เฮ้ยสไลเมนเดอร์ เฮ้ยน่ารักจังเลยคนนี้ โอ้ เฮ้ยซันต้า ไม่เคยเจอคนนี้นะ เคยเจอที่ไหนมาก่อน ใช่เปล่าเราจะเคยเจอกันหรือเปล่า เหมือนรหัสเก่าเหมือนเคยเจอคนนี้เลยชื่อเนี้ยแต่ว่าไม่รู้ใช่คนนี้หรือเปล่า แต่ชื่อใช่นะ จำได้จำชื่อได้ ชื่อคุ้นๆ โอ้พายุทราย ในกลางมันดังอ่ะมันดังไม่หยุดสักทีหนึ่ง อยากปิดเสียงมากเลย โอเค กว่านาฬิกามันจะหยุดดังนานมากเลยนะเนี่ย ตอนเนี้ยเนี่ยสภาพเนี่ย พังหมดแล้วนาฬิกาเพิ่งหยุด เฮ้ย เพิ่งเห็นสโนว์แมนหาย ผมไม่ทันสังเกตเลย แล้วเลือดลดด้วย โอเคมา รอบต่อไปรอบสุดท้ายแล้ว รอบสุดท้ายดีไหม หรือว่าตอนนี้อีกแล้วอีกสักรอบหนึ่ง เฮ้ย ด่านรถถัง หลายๆคนชอบด่านนี้ ชอบขับรถถัง เหยียบเลย เหยียบแม่เมย เหยียบแม่เมย ใครเกะกะชนหมด มาดิ เฮ้ย ชนนะ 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 อุ๊ยซอก เกือบแล้ว เกือบแล้ว หันไม่ทันนี่ร่วงเลย คืออะไร ฟ้าผ่า เฮ้ย อยู่ไหนดีอะ ฟ้าผ่า รถถังช่วยได้เหรอ อุ้ย โอ้ นายกระเด็นเลย โอ้โห ดีนะเราไม่โดน เราเท่ เราเท่ เอื้อ นั่นไงไม่โดนเนี่ย เรียบร้อยเลย โอเค งั้นก็รอรอบต่อไปนะฮะ
แต่สำหรับเขาแล้วเนี่ยสบายๆมากเพราะเขา เรนจ์กว้างมากและพลังข้างในของเขาเนี่ย แน่นมากเลย
F2
ความตั้งใจ อารมณ์เพลงต่างๆเขาทำให้ดิฉันน้ำตาไหล
อะไรเนี่ย อะไรอะไร คืออะไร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  คืออะไร โอ้สึนามิ สึนามิสึนามิ โอ้เกือบ เกือบ เกือบตายเกือบตาย ว้าว โอ้ยสูง อย่างสูงนี่อย่างสูง